เป็นคำถามที่น่าสนใจมากเพราะมันสั้นมากนะคะเป็นคำถามเคลียร์ที่พี่ชอบมากเพราะมันไม่เคลียร์เลยมีเหตุการณ์เกิดขึ้นของคน2คนคือออกซิเจนกับคาร์บอนไดออกไซด์พี่ว่าพี่อธิบายเรื่องนี้น่าจะกระจ่างสิ่งที่น้องถาม อ่ะน้องคะสวัสดีค่ะมาเจอ Clear on Clip อีกแล้วนะคะก็วันนี้ขออนุญาตตอบคำถามน้องๆที่ถามจากทางบ้านนะคะเป็นคำถามที่น่าสนใจมากเพราะมันสั้นมากนะคะแล้วพี่ก็ยังงงว่าตกลงอะไรคือปรัชนีของข้อนี้นะคะเพราะน้องไม่มีคำว่าที่ไหนอะไรอย่างไรเมื่อไหร่นะคะน้องพูดแค่ว่าพี่คะ ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นในเซลล์เลือดแดงก่อนเข้าสู่หลอดเลือด pulmonary vein แล้วก็จบ เป็นคำถามเคลียร์ที่พี่ชอบมากเพราะมันไม่เคลียร์เลยนะคะคือน้องถามแบบว่าไม่มีคำถามนะคะเป็นการพูดเหมือนประโยคบอกเล่าเป็นวลีหนึ่งขึ้นมาให้พี่นะคะแล้วก็ถามว่าคือ <laughs> นะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะลูกพี่เข้าใจเด็กๆโอเคไหมเด็กๆถามแค่นี้พี่ก็ตอบได้ว่าหนูกำลังจะสื่อว่า มันคืออะไรน้องตกไปว่ามันคืออะไรคะพี่ใช่ไหมคะลูกอ่ะไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวให้ฟังนี้ก่อนคือวันนี้เขาถามว่าพูดง่ายคือปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นในปอดนั่นแหละ ถูกไหมเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าก่อนเข้าสู่ pulmonary vein ก็คือปอด ถูกปะเพราะว่าอะไร pulmonary artery เอาเลือดจากหัวใจไปปอด ถูกปะแล้วก็จัดการที่ปอดเสร็จค่อยเข้า pulmonary vein งั้นประโยคนี้มันแปลความว่าปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นในเซลล์เลือดแดง ที่ปอดเป็นอย่างไร แค่นั้นเอง เพียงแต่เขาสร้าง wording ให้เป็นไงให้มันดูยากขึ้นคือก่อนเข้าสู่ pulmonary vein เห็นไหมเขาทำให้ wording มันยากเฉยๆแต่จริงมันคืออะไรคะปอด โอเคไหม นะคะอ่ะนะคะเราก็ต้องรู้ว่าที่ปอดเกิดอะไรขึ้น นะคะอ่ะที่ปอดจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นของสองคนคนแรกคือออกซิเจน คนที่สองคือคาร์บอนไดออกไซด์ เอางี้ก่อน เลือดที่เข้ามาที่ปอด ถูกปะมันก็จะมีฝั่งที่เป็นอะไรคะถุงลมปอด ถูกปะนี่คือฝั่งปอดนะนี่คือที่ปอดนะเพราะฉะนั้นเราจะสนใจตรงนี้ ตรงนี้คือเซลล์ร่างกายไม่เกี่ยวนะ ไม่เกี่ยวนะ เดี๋ยวกั้นก่อนนะกั้นก่อนนะ กั้นก่อนนะกั้นก่อนนะกั้นนี้นะ อันนี้คือสิ่งที่น้องถาม โอเคปะอันนี้คือเซลล์ร่างกายคือสิ่งที่น้องไม่ได้ถาม โอเคปะเพราะฉะนั้นพี่ขออนุญาตนะคะการทิ้งก่อนเดี๋ยวน้องงง ปิดไปก่อนนะการนี้ก่อน ปั๊บปั๊บไม่เกี่ยว สนแค่ตรงนี้นี่คือที่ปอดเห็นไหมมีเหตุการณ์เกิดขึ้นของคนสองคนคือออกซิเจนกับคาร์บอนไดออกไซด์ คนแรก ออกซิเจนนะคะที่ปอดจะวิ่งจากตัว alveolus alveoli ถูกปะคือถุงลมปอดเข้าสู่เม็ดเลือดแดง โอเคปะเข้าสู่เม็ดเลือดแดงแล้วไงต่อคะออกซิเจนจะเข้าสู่เม็ดเลือดแดงส่วนใหญ่นะ mostly จะเข้าสู่เม็ดเลือดแดงทำปฏิกิริยากับฮีโมโกลบิน เกิดเป็นสารประกอบที่มีสีแดงสดเรียกว่าออกซีฮีโมโกลบิน และสมการนี้จะสมบูรณ์ถ้าน้องดุลสมการด้วยอะไรคะ4ออกซิเจน เพราะ1ฮีโมโกลบินประกอบด้วยโปรตีนกี่ unit 4 subunit ถูกไหมโปรตีน4 subunit เมื่อมีโปรตีน4 subunit ก็จับได้ละ4ออกซิเจนโมเลกุลหรือ8อะตอม ถูกไหมดูรูปประกอบ ตรงนี้คือโครงสร้างของฮีโมโกลบินเห็นไหมฮีโมโกลบินเกิดจากเปปไทด์4สาย ถูกไหมมารวมกันสายอัลฟา2สายสายอัลฟา2สายสายเบต้า2สายถูกไหมคะแล้วก็ไงฮะตรงกลางแต่ละสายจะมีฮีม ไว้จับกับออกซิเจนได้1โมเลกุล งั้น4สายก็ได้แก่4โมเลกุลถูกไหมไม่โมเลกุลนะน้องโมเลกุลโอเคไหมออกเสียงให้ชัดโมเลกุลโอเคไหมฮะนะ4โมเลกุลนะฮะก็คือ8อะตอมถูกไหมเพราะออกซิเจน1โมเลกุลมี2อะตอมวิชาเคมีของพี่เคนนะฮะ1อะตอมมี2โมเลกุลเอ้ย1โมเลกุลมี2อะตอมฮีโมโกลบินตัวหนึ่งก็จับได้4โมเลกุลหรือ8อะตอม โอเคไหมนะฮะและถ้าลองจำได้การจับของฮีโมโกลบินทั้ง4ตัวเนี้ย นะฮะ4อยู่ subunit เนี่ยมันเป็นแบบ cooperativity ก็คือการจับเนี่ยมันยิ่งจับมากยิ่งดีขึ้นเรื่อยๆถูกไหม เช่นพอจับไปแล้ว1 subunit อีก3 subunit จะมีความสามารถในการจับดีขึ้น พอจับไปแล้ว2อีก2เหลือยิ่งจับไงยิ่งดีพอจับไปแล้ว3ตัวสุดท้ายจะจับแบบ active มาก แน่นอนมันจะช่วยกันจับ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 นะฮะเพราะฉะนั้นจับกันรัวสุดท้ายมันจะจับไปแล้วเป็น4ออกซิเจนต่อ1ฮีโมโกลบินอันนี้คือส่วนใหญ่ของการลำเลียงออกซิเจน ออกซิเจนก็จะอยู่กับอะไรคะอยู่กับฮีโมโกลบินไปจนสุดทาง โอเคปะนะส่วนน้อยออกซิเจนเท่านั้นที่จะละลายในพลาสมา แต่น้อยมากได้แค่ละ 3% ถูกไหม 3% ละลายในน้ำเลือด แต่ 97 จับกับฮีโมโกลบินเป็นอะไรออกซีฮีโมโกลบิน โอเคปะ โอเคไหมคะ อันเนี้ยคือจบละเพราะฉะนั้นฮีโมออกซิเจนตามนี้นะอีกคนหนึ่งจะยากกว่าคือคาร์บอนไดออกไซด์ คาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยนะวันที่มาถึงปอดวันที่วิ่งจากร่างกายมาถึงปอดเนี่ยนะฮะต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนนะคาร์บอนไดออกไซด์ก่อนจะอธิบายถึงปอดต้องเข้าใจก่อนว่าจากเซลล์เนี่ยมายังไง โอเคไหมจากเซลล์เนี่ยขออนุญาตนะคะตรงนี้ขออนุญาตนะ เอานี้ออกนะจะได้ไม่สับสนนะจากเซลล์เนี่ยปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์มา คาร์บอนไดออกไซด์ปริมาณน้อยมากก็ละลายกับพลาสมาโอเคไหมปริมาณน้อยมากละลายกับพลาสมาอันนี้ก็คือเหมือนออกซิเจนละลายได้นิดหน่อยนี่หน่อยนี่หน่อยโอเคไหมนะแล้วก็คาร์บอนไดออกไซด์ส่วนหนึ่งประมาณสัก10 กว่าเปอร์เซ็นต์จะไปจับกับฮีโมโกลบินชื่อว่าคาร์บามิโนฮีโมโกลบิน 3%แรกน้อยมากละลายพลาสมา นะ อีกส่วนหนึ่งประมาณ 10% ไปจับกับฮีโมโกลบินเป็นคาร์บามิโนฮีโมโกลบินไม่ใช่คาร์บอกซีฮีโมโกลบินนะ คาร์บอกซีฮีโมโกลบินต้องคาร์บอนมอนอกไซด์ แต่อันเนี้ยจะเป็นคาร์บามิโนฮีโมโกลบิน ก็ไม่เยอะแต่ส่วนที่เยอะจริงๆนะคะ คาร์บอนไดออกไซด์จะทำปฏิกิริยากับน้ำ ด้วยเอนไซม์ที่ชื่อว่าคาร์บอนิกแอนไฮเดรสอันนี้สำคัญมาก เราจะมีเอนไซม์ตัวหนึ่งชื่อว่าคาร์บอนิกแอนไฮเดรส นะคะตัวนี้จะเร่งปฏิกิริยาที่คาร์บอนไดออกไซด์รวมตัวกับน้ำได้กรดคาร์บอนิก แล้วก็แตกตัว นะคะแตกตัวให้กรดคือโปรตอน กับ ไบคาร์บอเนตไอออน แล้วไอ้กรดโปรตอนเนี่ยค่อยไปจับกับฮีโมโกลบิน ส่วนไบคาร์บอเนตไอออนจะถูก facilitate เช่นแลกกับคลอไรด์เรียกว่า chloride shift facilitated diffusion นะแลกกับคลอไรด์เรียกว่า chloride shift ออกไปนอกเซลล์ละลายอยู่ในพลาสมา ซึ่งเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ส่วนใหญ่ในร่างกายที่จะขับออกจะละลายอยู่ในพลาสมาในรูปไบคาร์บอเนตไอออน นี่คือสิ่งที่เราต้องรู้ก่อนเพราะฉะนั้นเวลามาถึงปอด สิ่งที่น้องได้มา คือน้องจะได้อะไรคะ ไบคาร์บอเนตไอออน คาร์บามิโนฮีโมโกลบิน และฮีโมโกลบินที่จับกับโปรตอน นี่คือสิ่งที่เลือดดำพามาให้น้อง โดยส่วนใหญ่คาร์บอนไดออกไซด์อยู่รูปไบคาร์บอเนตไอออนในพลาสมา ส่วนน้อย อยู่ในรูปคาร์บามิโนฮีโมโกลบินและน้อยมากๆในรูปที่มันละลายโดยตรง นี่คือสิ่งที่ร่างกายให้น้องมาตอนมาถึงปอด โอเคปะส่วนใหญ่อยู่รูปของไบคาร์บอเนตไอออนอยู่ในพลาสมา ส่วนน้อยเป็นคาร์บามิโนฮีโมโกลบินและน้อยมากๆละลายอยู่ในพลาสมาโดยตรง โอเคปะนะจากนั้นมันก็เริ่มกระบวนการอะไรย้อนกลับ เพราะฉะนั้นมันจะต้องเกิดในเม็ดเลือดแดงกันสังเกตไหมคาร์บอนไดออกไซด์แม้ว่าลำเลียงผ่านพลาสมาในรูปไบคาร์บอเนตแต่ก็ต้องใช้อะไรเม็ดเลือดแดงในการเปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออกนะฮะไบคาร์บอเนตจะถูก chloride shift เหมือนเดิมก็คือสลับกับ facilitated diffusion แลกกับคลอไรด์ กลับเข้ามาในเม็ดเลือดแดง แล้วไบคาร์บอเนตนั้นจะรวมตัวกับกรดที่แตกออกมาจากฮีโมโกลบิน โอเคปะกลายเป็นอะไรลูก กรดคาร์บอนิก และกรดคาร์บอนิกก็จะค่อยแตกตัวได้คาร์บอนไดออกไซด์กับน้ำ และคาร์บอนไดออกไซด์นั้นจะรวมตัวคาร์บอนไดออกไซด์ที่แตกตัวมาจากคาร์บามิโนฮีโมโกลบินและรวมคาร์บอนไดออกไซด์ที่ละลายน้ำเลือดออกแพร่ออกนอก capillary เข้าถุงลมปอด เพราะฉะนั้นวิถีชีวิตคาร์บอนไดออกไซด์ สิ่งที่น้องได้คือขาออกก็คือมาในรูปไบคาร์บอเนตกับน้ำเลือด มาในรูปฮีโมโกลบินจับกับกรดจับกับโปรตอนในเม็ดเลือดแดงมาในรูปของคาร์บามิโนฮีโมโกลบินในเม็ดเลือดแดง พอมาถึงปุ๊บ ต้องเปลี่ยนอะไรคะไบคาร์บอเนตเข้ามาในเม็ดเลือดแดง กลายสภาพเป็นกรดคาร์บอนิก แตกต่อไปคาร์บอนไดออกไซด์กับน้ำและก็รวมคาร์บอนไดออกไซด์กับแหล่งอื่นๆรวมกันแล้วแพร่ออกนอกเส้นเลือดเข้าอัลวิโอไลแต่ออกซิเจนกลับกันง่ายมากแพร่เข้าฮีโมโกลบินเข้าเม็ดเลือดแดงจับฮีโมโกลบิน เพราะฉะนั้นนี่คือสมการหลัก ที่ข้อสอบถามโอเคไหม โอเคไหมคะ เข้าใจหรือยังคะ พี่ว่าพี่อธิบายเรื่องนี้น่าจะกระจ่างสิ่งที่น้องถาม ครอบคลุมทั้งหมดแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างงั้นสมการหลักนะคะน้องจะต้องเขียนได้อะสมการหลักสวยๆคืออะไรคะสมการแรก ก็คือฮีโมโกลบิน บวกได้เลยนะ4ออกซิเจนโมเลกุล ถูกไหม แล้วเราก็ต้องใช้ concept แบบเคมีเลยคืออะไรคือลักไปลักกลับ ไปกลับงี้ถูกไหมถูกนะแล้วได้อะไรคะก็จะได้ ฮีโมไม่ใช่ก็เป็นฮีโมโกลบิน ต่อกับ4ออกซิเจนถูกไหมโดยขาไปเกิดขึ้นที่ ปอด ถูกปะขากลับเกิดขึ้นที่ ทิชชู เนื้อเยื่อถูกไหม หรือทิชชู ถูกไหมลูกโดยเหตุการณ์ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในเม็ดเลือดแดงนะ ต้องเกิดในเม็ดเลือดแดงนะคือจับกันในเม็ดเลือดแดงออกกันในเม็ดเลือดแดงโอเคไหมส่วนอีกสมการหนึ่ง คาร์บอนไดออกไซด์บวกน้ำใช่ไหม ได้ไปเลยนะ กรดคาร์บอนิก ต้องไปกลับนี้เนาะเดี๋ยวพี่ก็ใส่นะไปกลับ ถูกไหมคะได้กรดคาร์บอนิก H2CO3 ก็รวมกันตรงๆเนาะ นะคะส่วนอันนี้ก็จะได้แตกไปแตกกลับแตกเป็น กรดใช่ไหม แล้วก็บวกด้วยกรดก็คือโปรตอนนะ H บวกคือโปรตอนคือกรด บวกด้วย HCO3 ลบ ถูกไหม นะคะข้างบนขาไปอันนี้เกิดขึ้นที่ ขากลับก่อนขากลับคือเกิดที่ปอดถูกไหม ไล่มา แต่ข้างบนจะเกิดกลับกันคือเกิดขึ้นที่อะไร เนื้อเยื่อร่างกายถูกไหมทิชชูร่างกาย โอเคไหมคะนี่คือสมการรวมที่เราต้องได้นี่คือสมการที่อยากจะรู้เกิดขึ้น ผ่านไหมคะ โอเคนะคะเข้าใจแล้วเนาะโอเคค่ะ